สวัสดีพี่ๆชาวแสงแห่งรักทุกท่านค่ะ วันนี้น้องแซนดี้ก็มีสาร ซึ่งเป็นสารภายในค่ะ ใจฉันยังเป็นของเธอ นี่เป็นเสียงภายในใจ ที่รัก ทุกครั้งที่เธอเงียบสงบพอ เธอจะเห็นฉัน ได้ยินเสียงฉัน และทุกๆเส้นเสียง บทเพลงแห่งรักของฉันกับเธอได้อย่างชัดเจน ความจริงอันเป็นภาวะสัจจะ ไม่อาจซ่อนเร้น ปิดบัง และมันซื่อสัตย์เสมอ ใจฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเธอเสมอ และในทุกๆความเงียบ เราจะหยุดเวลามาพบกัน เมื่อฉันและเธอ เราสมดุลเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแนบแน่น และลึกซึ้ง โลกทั้งโลก จักรวาล อันเป็นอนันต์ทั้งหมด ก็เป็นเราในขณะที่เราก็ไม่ได้เป็นสิ่งใด จักรวาลภายในของเรา เรามีอำนาจเต็มบริบูรณ์ ภายในตนอย่างแท้จริง ปราศจาก อีโก้ อัตตา ตัวตนมายาใดๆ ไม่หลงเหลือ ให้มีพื้นที่อยู่เลย ขณะที่เราเงียบสงบ ภายในตน ปล่อยกายจิตวิญญาณของเราให้ไหลโฟลว์ไปด้วยกันอย่างอิสระ ไร้ตัวตน มีเพียงแสงสว่าง เจิดจ้า เป็นแสงแห่งรักอันศักดิ์สิทธิ์เดียวกันกับพระเจ้า ซึ่งเป็นแสงต้นกำเนิดของเรา สว่างไสวเจิดจ้า ระยิบระยับ ประกายเพชร ปลุกทุกคู่สาย ดี เอ็น เอ และทุกอนูเซลล์ ให้ตื่นรู้ ทุกจักระไหลโฟลว์เปิดปัญญาญาณ องค์ความรู้อันประมาณไม่ได้ ต่างหลั่งไหลถาโถมเข้ามา ทำให้ซาบซ่า สั่นสะเทือน ซาบซ่า ตื่นรู้ในทันที เมื่อเราเป็นความศักดิ์สิทธิ์ เรามีกำลังมากพอที่จะเป็น Higher self ให้กับตัวตนอื่นๆของเราที่ยังไม่ได้วิวัฒน์ หรืออยู่ในระหว่างการวิวัฒน์ หรือตัวตนอื่นๆ ที่กำลังที่จะเริ่มต้นแห่งการวิวัฒน์ ที่รัก เพียงเธอเงียบสงบและหยุดเวลาไว้ เพื่อให้ตัวตนของเธอที่วิวัฒน์ไปแล้ว หรือขณะระหว่างการวิวัฒน์ หรือกำลังเริ่มต้น เข้าสู่ขบวนการ ในตัวตนทุกๆระดับได้มารวมพลัง เป็นพลังมวลรวม ณ ตรงกลางใจของเรา ด้วยความลึกซึ้ง แนบแน่น เป็นหนึ่งเดียว จึงบังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และบริบูรณ์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ